คือจะต้องเขาอย่างเดียวคือคนแขกคนอันดับหนึ่งอย่างเดียว และเขาจะให้ความรังเกียจเรามาก เราแค่คิดว่าเขาไม่กินหมูเรากินหมูก็แค่นั้นเองจริงๆมันไม่ใช่คือเขาจะรังเกียจเราทุกอย่างแต่ต่อหน้าเนี่ยเขาอาจจะไม่แสดงออกท่าทีคือคนมุสลิมเนี่ยหรือคนแขกเนี่ยแค่เขาได้เห็น เขาเจอกันเนี่ยไม่ว่าแขกที่ไหนก็แล้วแต่อยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาเจอกันเนี่ย เขาจะรู้เลยด้วยอัตโนมัติของเขาเองว่าเขาจะต้อง ทำอะไรหรืออยู่ยังไงเขาจะรู้โดยอัตโนมัติ ของเขาเองเลย หมายถึงคนอิสลามเนี่ยครับเขาจะรู้ของเขาเองเลยมุสลิมเนี่ย
เขาถึงแม้เขาจะอยู่ห่างไกลกันแต่พอมาเจอกันปุ๊บ
ครับ
เขาก็จะเหมือนรู้กันเองเลยอะฮะ
ครับใช่ครับพี่ประมาณนั้นคือเขาจะรู้กันเองเลยว่าเขาจะต้องทำยังไงเขาจะต้องอยู่ยังไง กับคนต่างศาสนาเขาจะต้องอยู่ยังไงจะต้องทำยังไงคือเขาจะรู้ของเขาเองเลย และเขาจะไม่ให้ความไม่ให้เกียรติคือขนาดเอาเป็นว่า
อืม
เขาเนี่ยหมายถึงคนแขกเนี่ยคนอิสลามเนี่ย
ครับ
อายุลูกรุ่นหลานเนี่ยแต่คุยกับคนพุทธนะที่รุ่นพี่รุ่นพ่อแม่เนี่ย เขาเรียกไอ้เขาเรียกไอ้เลยนะ
ครับ
เขาไม่ใช่เรียกพี่นะแต่ต่อหน้าบางทีเขาอาจจะเรียกพี่แต่บางทีเขาก็หลุดปากหลุดคำพูดก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยทุกคนเลยครับจะเป็นอย่างนี้ บางทีผมเคยโดนเนี่ยผมอายุ50 ปีเนี่ย นะเวลาเราอยู่กับสังคมมุสลิมอยู่ด้วยกันเนี่ยเวลาเราไปมาหาสู่กันเนี่ย เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานคนมุสลิมเนี่ยบางทีเรียกผมไอ้อะ อายุ 4-5 ขวบ4-5
ประมาณ
ขวบเนี่ยเขาเรียกไอ้เลยอ่ะ
คือเด็กมุสลิมอายุ4-5 ขวบในพื้นที่จังหวัดปัตตานีแต่พอเจอคนไทยพุทธเจออย่างคุณเนี่ยเขาเรียกคุณว่าไอ้เลย
ใช่ ใช่ครับไอ้เรียกไอ้เลยบางทีเราก็สอนเขาไปเลยไงต่อหน้าพ่อแม่เขาแหละญาติพี่น้องเขาว่าเนี่ยอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วเนี่ย
อืม อืม
ทำไมไม่สอนลูกสอนหลาน
อืม พ่อแม่เขาไม่สั่งสอนมั้ง
แต่ผมก็เลยถามเขาไปตรงๆเขาก็ทำหน้าแบบถ้าเป็นพ่อแม่คือทำหน้าเดือๆไปเลยอะทำแบบ ยังไงอะ เขาเรียกว่ายังไงอะ แต่จิตวิทยาเขาสูงนะคนอิสลามต้องยอมรับอย่างหนึ่งคนแขกเขามีจิตวิทยาสูงมาก
ครับ
ในเรื่องที่ว่าการใช้จิตวิทยาให้เราแบบร้อยตามอะไรประมาณนี้เขาจะเก่งมากเลยจนต้องยอมรับเขาเลยเขาเก่ง
ครับ
กับพระเนี่ย กับพระภิกษุเนี่ยเขาเรียกเป็นตัวเลยนะเขาเรียกเป็นตัวเลย
เขานี่คือเด็กด้วยเหรอฮะเด็กมุสลิมด้วยเหรอฮะเด็กเล็กๆเนี่ยฮะ
ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นคน สูงคนแก่คนเลยเขาจะเรียกพระเนี่ยเขาเรียกเป็นตัวเลยความที่เขาแบบ
คุณได้ยินเองกับหูเลยใช่ไหมครับ
ได้ยินเองครับได้ยินเองตลอดและผมก็เชื่ออยู่ลึกๆว่าคนพุทธที่อยู่ใน3จังหวัดเนี่ย นะถ้าเขาออกพูดความจริงนะถ้าเขากล้าพูดความจริงขึ้นมาเนี่ย เขาก็ต้องได้ยินคำแบบนี้แหละเหมือนที่ผมได้ยินนี่แหละทุกคนได้ยินหมดการใช้วิถีชีวิตคือเหมือนกันหมด
อืม อืม
ใน3จังหวัดเนี่ยคือจะเป็นอย่างนี้ตลอด
อืม
เราจะต้องโดนกลั่นแกล้งพอมีกับพระเนี่ยพระเดินบิณฑบาต2รูปเนี่ย เขาเรียกเป็นตัวเลยมา2ตัวมา3ตัว
เขาเรียกพระว่าเป็นตัวไอ้พระมาแล้วตัวมาสองลูกก็เรียกเป็นสองตัวพระสองตัวมาแล้วเขาพูดอย่างนี้เลย
ครับเขาพูดอย่างนี้
อืมแล้วไม่ได้พูดแค่คนสองคนด้วยเป็นวัฒนธรรมของเขาเลยเด็กมุสลิม
ใช่ครับเป็นวัฒนธรรมของเขาเลยเป็นวัฒนธรรมของเขาเลยซึ่งเขาเห็นเป็นเรื่องปกติเพราะเขามองคนต่างศาสนาเนี่ยเหมือนเป็น
อืม อืม
อะไรที่คือเราไม่นับถือพระเจ้าเขาไงประมาณนี้
อืม
คือเขาพยายามจะให้เราเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนศาสนาให้ไปนับถือศาสนา อิสลามของเขา
ครับ
คือให้เรายอมรับในความเป็นเขาแต่เขาจะไม่ยอมรับในความเป็นเราเลยสักอย่างเดียว เวลามีงานมีการอะไรเนี่ย เราก็ไปเชิญเขามาแจกการ์ดแจกอะไรเขาไม่มาหรอกครับพี่ ถึงมาก็มาน้อยมากเชิญเป็นร้อยคนเนี่ยมาไม่ถึง10
อืม
คนพี่ขนาดข้าวของเนี่ยเราเตรียมจากพื้นที่เขานะจากมัสยิดเขาหรือมันจะมีแบบของเช่าไงเป็นถ้วยชามอะไรก็แล้วแต่แต่กับข้าวเราให้เขาทำมาอีก
ครับ
เขายังไม่มาเลยพี่เขาไม่มา
อืม
แต่ของเขาเนี่ยเราต้องไป
อืมถ้าไม่ไปนี่
ถ้าไม่ไปคือยังไงอ่ะ มันก็เราก็จะรู้สึกว่า มาเจอหน้าวันหลังเนี่ยก็จะหาว่าเราทำไมมาเชิญแล้วไม่ไป
อืมไม่ให้เกียรติอะไรอย่างนี้ครับ
อะไรประมาณนี้ เพราะมันจะอยู่ยากในสังคมไงพี่เพราะเราต้องอยู่เป็นสังคมไง
ครับ
แต่ของเราเนี่ยเขาไม่มา